มาพี่น้อง วันนี้มีเปิดราคาวัวบรามันเลือดร้อยอ้าวใครที่อยากได้ตัวผู้ไปคุ้มฝูง โอ้โหต้องบอกว่าเด็ดจริงๆนะครับผมวันนี้มาอยู่ที่ KSW นะครับผมอยู่ที่ตรงนี้อยู่หมู่อะไรนะครับจังหวัดครับ
หมู่15
หมู่15ตำบล
ของน้ำไหล
อำเภอ
ของลาน
จังหวัดกำแพงเพชร
แพงเพชรบ้านเรานี่แหละ
ขอเบอร์โทรนิดนึงครับผม ครับ
081 887
ครับ
5210
พี่น้องอ่ะมาให้มาดูตัววัวก่อนนี่ วันนี้มีตัวผู้ พ่อคุ้มฝูง คือต้องบอกว่าถ้าเกิดในสวนตัวนี้ไอตัวนี้นี่พ่อมันเพิ่งได้รับรีนาวมานะครับผมเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมเป็นลูกของ Rock Star 625นะครับผม ต้องบอกว่าเป็นวัวดังมากเลยนะครับผมมาอยู่ที่นี่ตัวตอนนี้อายุมาเท่าไหร่ครับผม
2 ปี
2 ปีตัวนี้นะครับผม2 ปีนิดๆนะครับผมประมาณ25 เดือนนะตอนนี้ได้ใบเพชรแล้วแล้วก็ถือว่าจะเป็นพร้อมใช้งานเลยก็ว่าได้นะครับผมไอตัวนี้ครับผมเบอร์อะไรนะ3 3 3 4
อะไรวะ 34
เป็นลูกตัวไหนครับเนี่ยแม่
แม่เป็นลูกสติงเล
มันอยู่ไอตัวไหนครับ
นี่ ตัวนี้
นี่พี่น้องดูแม่เขา
สติงเล
โอ้โหแม่เป็นลูกสติงเลนะอ่ะอยากให้ดูอ่ะ ยืนหน่อยลูกยืนหน่อยยืนหน่อยครับ อ่ะยืนหน่อย
ลุก
อ่ะ ยืนหน่อยลูก
ลุก
อ่ะยืนหน่อยยืนหน่อย
ลุก
อ่ะยืนหน่อยอ่ะนี่ให้ดูแม่เขาโอ้โห แม่ใหญ่ปานช้างหนายาวลึกครบจริงๆนะครับผมดูนี่คือแม่เขาแม่ของลูกของ Rock Star 625นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวเขาชัดๆนี่ให้เห็นแล้ว อ่ะให้ดูก่อนค่อยๆดูกันละกันพี่น้องค่อยๆดูนะ ตัวนี้ลูกของ Rock Star 625วัวมีความยาวมากๆใช้คำนี้ละกัน
ลึก
ลึก เป็นไงบ้างครับช่างวัดครับ ลึกแล้วก็ยังไงอีกครับผม smooth นะครับผม
สมมติ
ความสูงอยู่ประมาณ145โดยประมาณครับพี่น้องนะฮะวัวอายุ25 เดือนบด ครบ ต้องบอกงี้แล้วกันนะครับผมห่างยาวเกือบเกลี่ยดินนะครับผมนะฮะ
ไข่ครบ
ต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน KSW 34นะครับผมนะฮะดู ค่อยๆตะนอกมาดีแข้งขาดู
อ้าว
แข้งขาจัดว่าใช้ได้เลยครับผมพี่น้อง เนี่ยให้ดูชัดๆกันนะครับผม ให้ดูท้ายด้วยนะครับผม ให้ดูท้ายหน่อยนึง นี่โอ้โห ลักษณะวัวที่ดีถ้าเกิดเรามองจากท้ายนี่ เนื้อมันต้องปิดทองอยู่เนี่ยพี่น้องใช่เลยครับผมดูห่างยาวนะครับผมพี่น้อง ต้องบอกว่า อันทะใหญ่นะเหมาะกับการเป็นพ่อของฝูงละพูดตรงๆ ตัวนี้เท่าที่แอดมินเห็นเลยกันพูดตรงไปตรงมาต่อหน้าเจ้าของฟาร์มเขาเลยนะครับผมตัวนี้ ต้องบอกให้อ่ะเขาหันหน้ามาพอดี ทำเขาไว้ไม่ค่อยสวยนิดนึงพี่น้องเอี้ยวไปหน่อย นะครับผม หูพอดีก็ปากนะครับผมนะฮะแต่ว่าทำเข่าไว้ไม่ค่อยสวย ถูกต้องไหมครับช่างครับ
ใช่
เนี่ยเจ้าของเขาก็ยอมรับเหมือนกันคือเราต้องขออนุญาตขายกันตรงไปตรงมาเนาะ
อ๋อทำเอง
นะฮะ ช่างวัดครับตัวนี้ช่างวัดเปิดไว้ราคาที่เท่าไหร่ครับผม
80คุยกันได้
ราคา80ยังคุยกันได้นะ พี่น้องเอากับลูก Rock Star นะครับผมลูกลีนาวนะครับผมตัวนี้ไม่ผิดหวังถ้าเกิดใครไปตามหา story ของ6 Star 625นะ Rock Star 625นะตัวนี้ใครได้ไปคุ้มฝูงถือว่ายิ้มแหละแข้งขามาดีทุกอย่างมาดีหมดครับผมตัวนี้ เอาตัวที่หนึ่งผ่านไปช็อปให้โทรหาช่างวัด80ยังคุยกันได้นะพี่น้องเอานะเชียร์เต็มที่มาตัวที่สองครับพี่น้องอ่ะนี่เลยตัวเมียนะครับผมนะฮะตัวนี้ แม่เขาตัวไหนอะลูก Parker เนี่ยครับผม
แม่เป็นลูกเป็นด็อก
แม่เป็นลูกเม็ดด็อกตัวไหนครับแม่เขา
เดี๋ยว ใช่ไหมวะใช่นี่แม่ตัวขาวนี่
แม่ตัวเบอร์ไหนครับเนี่ย นี่เลยไอตัวหั่นก้นนี้นะครับผม
เบอร์เลยเนี่ย เนี่ย
อ่ะพี่น้อง แม่นี่ ต้องบอกว่าเครื่องอมแล้วกันใช้คำว่าเครื่องอมแล้วกันตัวนี้นะเป็นลูก Parker ลองไป search หาข้อมูลดูครับผม
แม่เป็นลูกเป็นด็อก
แม่เป็นลูกแมดด็อกนะครับผมนะฮะเป็นวัวเทาแล้วกันใช้คำว่าเป็นวัวเทานะครับผมเป็นวัวเทานะฮะ แม่เขาอายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
8 ปี 9 ปีแล้วมั้ง
8-9 ปีพี่น้องอ่ะต้องบอกว่าจ่ายลูกปีละตัวได้อยู่ไหมฮะตัวนี้ได้อยู่เหมือนกันนะพันธุกรรมอ่ะอยากให้ดูตัวแม่เขาก่อนนะอ่ะคราวนี้มาดูตัวลูกเขานะฮะตัวนี้เป็นลูก
ได้
Parker นะครับผมพี่น้องอายุเท่าไหร่ครับช่างวัดครับ
ประมาณ7 เดือน
7 เดือนครับพี่น้องอ่ะให้ดูนะครับผมนะฮะ เดิมทีนี่เด็กๆนี่ค่อนข้างแดงเข้ม
นะ
ตอนนี้สีค่อยๆจางลงเนาะ
จางมันต้องจางอยู่แล้วเพราะแม่มันขาว
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ เขาได้โบทมาเต็มครับผมพ่อตัวพ่อเขานี่ Parker นี่เป็นวัว เทาโบทนะต้องบอกวัวเทาโบทนะฮะ อ่ะตอนนี้นะครับผมเล็บสวยครับพี่น้องให้ดูเล็บละกันอ่ะ ให้ดูเล็บค่อยๆดูนะ ให้ค่อยดูเขา ตัวนี้ลูก Parker นะครับผม อายุ7 เดือนนะครับผมแข้งขาชีด มีความกระชับนะครับผมตัวนี้ ที่แอดมินเห็นอยู่ ค่อยๆดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าเขานิดนึงตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมมีตำหนิต้องบอกว่ามีตำหนิขออนุญาตนะครับช่างวัดครับตำหนิคือเรื่องการทำเข่า เอี้ยวทำเข่าเบี้ยวเห็นไหมครับผมเขาหันมาพอดีเนี่ยทำเข่าเอี้ยวทำเข่าเบี้ยวไปหน่อยนะครับผมนะฮะ นี่คือตัวเข่านะฮะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าโตไปนี่มันจะสีจะเปลี่ยนอีกไหมนะครับผมนะฮะแต่ต้องบอกว่าเขาได้โบทมาแล้วล่ะได้โบทจากพ่อนะครับผมเป็นวัวใส่เก๋าเนอะตัวนี้ช่างวัดครับ
สายเก่าสายเก่า
เป็นวัวใส่เก๋า Parker นะครับผมนะฮะเนี่ยฮะ ตัวเมียตัวนี้นะครับผม ดูนะดูนะให้ดูรอบด้านแล้วกัน นี่ เอาดูแผ่นหลังเข้าไปในตัวด้วยนะฮะ นะฮะช่างวัดครับตัวนี้ช่างวัด ลองไว้ที่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
10 ต้น
พี่น้องได้ฟังแล้ว
คุยกันได้
10 ต้นราคายังคุยกันได้นะพี่น้อง นี่ไปละไปละ
แล้วมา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 
พี่น้อง10 ต้นราคายังคุยกันได้พี่น้อง นี่เลยให้เห็นหน่อย
มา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 
แอดมินตกใจนะฮะโทษทีครับผม
มามายังไม่ไป
พี่น้อง ต่อมาตัวที่3นะตัวที่3นี่ลูกของช่างวัดครับตัวที่3นี่เป็นลูกของตัวไหนนะครับผม
825
ตัวนี้ตัวที่3ตัวเมีย
นั่น
ลูกของ X-ray เนาะ
X-ray 825
เป็นตัวโคนเนาะ
ตัวโคน
เป็นตัวโคนครับพี่น้องค่อยๆดู
มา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 ไปแล้ว มามา
พี่น้อง นี่แม่เขาตัวนี้แม่เขาตัวนี้เนี่ยแม่ตัว X-ray เนี่ยให้ดูตัว
มามา
นี่คือตัวแม่เขา
มา
นะฮะ นี่คือตัวลูกเอี่ยมหน่อยตัวนี้เอี่ยมเลยนะครับผมพี่น้อง
มา
ผมบอกว่าเป็นยังเป็น
มา
แดงข้าวเปลือกแต่เข้มหน่อยนะครับผมตัวนี้ ค่อยๆดูฮะเป็นลูกของ X-ray 825ตัวนี้ ให้ดูหน้าดูตาหน่อย ตัวนี้ถือว่า ทำเข่าถือว่าโอเคหน่อยให้ดูการทำเข่าเนี่ยเห็นเข่าไหมเนี่ยมันจะมีไอตัวลูก625กับลูก Parker แหละที่แบบว่าเข่ามันจะเอี้ยวหน่อยแต่ลูก X-ray นี่เข่าค่อนข้างโอเค นะให้ดู ช่างวัดครับตัวนี้ ลูก X-ray นี่อายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ6 เดือนมันหนีกันเดือนนึง
ไอตัว Parker จะเกิดก่อน
เกิดก่อนเดือนนึง
พี่น้องนี่ให้ดูท้าย ให้ดูท้ายให้ดูท้าย ไปเดี๋ยวไปดูในคอก ได้เห็นชัดๆกันแล้วพี่น้องนี่เลยนี่ อันนี้ลูกของ พี่น้อง นี่ละได้เห็นแล้วได้เห็นแล้วนี่ละ นี่ ให้ดูลังแผ่นลังนี่ X-ray โคนนะเขาลูก Parker ให้เห็นชัดๆกันเลยนี่ให้เห็นไหมเนี่ยอย่างที่บอกแหละ Parker เขาจะทำเข่าไว้เบี้ยวๆหน่อย นะแต่ X-ray ถือว่าเนี่ยให้เห็นเนอะเมื่อกี้ละเห็นชัดละนี่ลูก X-ray ถือว่าโอเคเลย เป็นจุกหน่อย แอดมินเพิ่งมาได้ประมาณชั่วโมงนึงนะเนี่ยมีความคุ้นอยู่เหมือนกันนะครับผมให้ดูทั้งสองหลังเลยให้ดูทั้ง3ตัวเลยที่กำลังเปิดราคาอยู่ ให้ดูแผ่นหลังพี่น้อง ชัดๆชัดๆทั้ง3ตัว ให้ดูแผ่นหลัง ชัดๆกันเลยนะ เนี่ย ลูก X-ray ขออนุญาตตรงไปตรงมาเนาะ แอดมินเห็นแล้ว smooth ดีไม่ได้เห็นตำหนิใดๆนะครับผมนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับผมเข่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมช่างวัดครับลูก X-ray โคนนี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
แสนต้น
แสนต้นๆเหมือนกันพี่น้อง10 นิดๆราคาต้องบอกว่าคุยได้
คุยกันได้
พี่น้องนะครับผม อย่างที่บอกใครอยากได้ช่วงนี้ก็ถือว่าต้องบอกช่างวัดครับหน้าเนาะหน้าซื้อเลี้ยงเนาะ
นี่เป็นราคา
พี่น้องนะครับผมนะฮะ มีพิเศษตัวหนึ่ง จะมีลูกของตัวไหนนะตัวนี้
คาแรม ที่เป็นลิมปี้แต่เล็ก
ลูกขาแรมนะครับผม ตัวนี้ขออนุญาตพูดตรงไปตรงมาเหมือนกันนะครับผม ใครรับได้สำหรับคนที่รับได้ละกันวัวเป็นลำปีหายแล้วอายุประมาณ 2-3 ปีเพอิญช่างแกจำไม่ค่อยได้นะครับผม 2-3 ปีนะครับผมเป็นลูกของคาแรมเนาะ
คาแรม
เป็นลำปีนะครับผมผสมไปได้ประมาณกี่เดือนฮะ
2-3 เดือนแล้วมั้งแต่ยังไม่ได้ตรวจ
ประมาณ ผสมไปได้2-3 ผสมน่าจะสม X-ray ไหมโค้ด น่าจะนะครับผมช่างแกก็ธุรกิจหลายอย่างรับเหมาก็อาจจะจำไม่ค่อยได้นะครับพี่น้องไม่มีความชัวร์แต่ถ้าเกิดอยากได้ความชัวร์จริงๆ
แต่ ยังไม่ได้ตรวจ
แนะนำให้โทรหาช่างวัดไว้เอ๊ะสรุปเนี่ย เขาผสมตัวไหนไปนะครับผมอายุวัวเท่าไหร่แน่อันนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิด มีความสวยเนาะ
อยู่
มีความสวยของเขาเองอยู่เหมือนกันครับพี่น้องแต่เสียงเดียวก็เป็นลำปีนะครับผมนะฮะเป็นเบอร์ KSW เบอร์32นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ ช่างวัดแกก็ปล่อยเหมือนกันใช้คำว่าปล่อยเหมือนกันช่างวัดครับตัวนี้ราคาพิเศษเลยใช่ไหม
ราคาพิเศษ
พี่น้องตัวนี้ราคาพิเศษ ผสมไปแล้ว 2-3 เดือนนะครับผมแต่ไม่รับประกันราคาพิเศษ
แต่ยังไม่ได้ตรวจ
ให้โทรมาคุยกับช่างวัดเองดีกว่าราคาพิเศษเนี่ย
ยังไม่ได้ตรวจท้อง
พิเศษยังไงยังไม่ได้ตัวทองด้วยนะครับผม ต้องบอกว่าแผ่นหลังเขาตัวนี้แม่เขานี่ตัวนู้นใช่ไหม
แม่อยู่ในนะแม่เป็นลูกคารู
อ๋อแม่ไอตัวที่เดินอยู่นะ แม่เป็นลูกขารู้นี่
นะตัวริมมัน
นี่คือตัวแม่เขาเนี่ยพี่น้องแม่ตัวที่เป็น นี่คือตัวแม่เขานะฮะให้เห็นกันชัดเลยเนี่ย เป็นลูกคอกของแกทั้งหมดนะครับผมเนี่ยโอ้โห แม่ก็ smooth นะใช้คำว่าแม่ก็ smooth จริง นะแต่เป็นวัวไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ความหนาความลึกโอ้โห โดนจริงๆนะต้องใช้คำนี้ โบทเต็มนะครับผม นี่แหละ โอเคให้เห็นกันไปแล้วนะครับพี่น้องใครสนใจนะครับพี่น้องให้โทรหาช่างวัดเลยแล้วกัน โอ้โหตัวผู้ใครอยากได้ไปคุ้มฝูงนะตัวนี้
เฮ้ยตัวเมีย
โดนอ่ะ อยากนี่ตัวเมียโทษทีโอ้โห นี่แม่มันแม่ตัวหรอนี่แหละครับผม พี่น้อง ใครช็อปใครอยากรู้ราคาต่อรองโทรหาช่างวัดโดยตรงเลยนะครับผมสวัสดีครับ